สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยินี่กกตูมค่ะ ตอนนี้เราจะกินข้าวเที่ยงกันนะคะ โอ้เชฟทนกำลังซอยไส้นะคะ ต้มไส้ โอ้ ต้มไส้ ต้มกระดูก ต้มพุงหมู
กระเพาะหมู
กระเพาะหมูบ่ โอ้ยกูก็ว่าพุงหมูเนาะ กระเพาะหมู
พุ่งละ
เออ
โอ้
ร้อน
ร้อน
สีเลย ให้มันเย็นก่อนฝ่าไปใส่ โอ้ย อืม น้ำพริกก็เสร็จแล้ว ก่อน กินแบบ เอ่อ เราก็กินแบบนี้นะ เพราะว่าอยู่ที่เถียงนะคะ หม้อเราก็ใช้หม้อนี่แหละ หม้อนึ่งต้มเลย เพราะมันอยู่ที่เถียง อ่า คือเถียงเราก็ ล่ะ เราก็หายังไงได้ เราก็ทำอย่างนั้น โอ้โห เป็นตาห่อนแท้ ชิมดูบ่ มันเป็นเปื่อยอยู่บ่
เปื่อย
โอเค โอเค งั้นโอเคอยู่ ถ้าเปื่อย ย่านบ่เปื่อย บ่เปื่อยหยำบ่ได้เลย แขวเฮาบ่ดี โอเค
แซ่บ
นี่ค่ะ แซ่บนี่
อร่อย
อันนี้คือน้ำพริก แซ่บอร่อย จำแจ่วบักนาว
อ่าเสียงพื้นบ้านนะครับเจ
อืม เย็นก่อน เย็นก่อน
น้ำมันปุ่งอยู่ว่าเจนะ
ปรุง ก็ชูรสน้ำปลาเกลือก็แค่นั้นแล้ว
อืม
ใส่อะไรอีก
มี มีไฟ
อืม โอ้ก็ปรุงปานั้นแหละ แต่ว่า ใบมะกรูดบ่มี ต้องซื้อมะกรูดมาปลูกก่อน มีแต่ใบมะขามกับข่า ตะไคร้กับบ่มีอีก โอ้ป่านนี้โอ้ โอ้โห ไปกินเลย แค่นั้นก็เหลือเฟือแล้ว
เอาน้ำ
เอาน้ำใส่ แค่นั้นก็เหลือเฟือแล้ว
ผงตั้งหาว
เออ
เลือดเอามาเผื่อเลือดนี่
เอาให้ ลูกน้อง เออ
ลูกน้องน่ะกินเลือดบ่
ลูกน้องกินหมดนั่นแหละ ลูกน้องนะไม่เลือกหรอก ลูกน้องสี่ตัว นอนเฝ้าอยู่
กระดูกเล้งตัวนี้
เออ กระดูกก็มี กระดูกหัว ปาดใจก็ปาด เจ้าอะไรก็เอาโลด มีหมดนั่นแหละ ต้มไว้กินฮอตตอนแรงผม
มันเวลานี่นะ
โอ้ย เพราะว่า
เอาไว้เอาไว้อยู่บ่
อะ ซอยโลด ซอยหมดนั่นแหละ เหลือก็เอาไว้ ไม่เหลือก็กิน นะคะ กินเสร็จแล้วก็จะได้กรีดยางต่อ ยางเราได้สี่กระสอบ เราก็ ไม่มีรถขนเราก็ใส่มอเตอร์ไซค์นะคะดูมอเตอร์ไซค์ ใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์หน้ามอเตอร์ไซค์เจ้าทนจะเอาลงไปได้ว้าบอกว่าให้เอาไปทีละรอบมั่นกับเอาไปทีละสอง สองสอบเลย โอ้ย ลงภูลงเขา นี่อุ้ยล้มโอ้ยหนอ นี่ นะคะ เราก็ใช้ลำเลียงลงแบบนี้ เพราะว่า อ่า กระสอบละสี่สิบกิโลนะคะ สี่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 สิบหกร้อยหกสิบโลนะคะ ค่ะร้อยหกสิบโลกิโลละยี่สิบห้าบาท เป็นเงินเท่าไหร่ ร้อยกิโลก็สองพันห้าเนาะ หกสิบโล โอ้ก็ได้ประมาณ สามพันกว่าถึงหรือเปล่าสี่พัน ร้อยหกสิบโล จะถึงอาจจะถึงสี่พันประมาณนี้แหละค่ะได้อยู่กระสอบละพันเนาะ เออได้อยู่ค่ะประมาณถึงสี่พันนะคะ ประมาณนี้นะคะคิดคร่าวๆนะคะ ค่ะได้ประมาณสี่พันบาทนะคะกรีดรอบนี้เป็นยางเปิดนะคะก็ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เป็นยางเปิดมันต้องใช้เวลานานหน่อยและต่อไปก็จะเป็นสิบห้าวันขายครั้ง สิบห้าวันขายครั้งหนึ่งนะคะ ก็เราก็ทำ ต้มไส้หมูกันกินนะคะ กินเสร็จแล้วก็เอายางลงไปรอขายพรุ่งนี้นะคะ ส่วนย่าก็จะกรีดยางต่อนะคะ อ่ะกรีดยางเปิดหน้ายางต่ออีกนะคะ ค่ะชีวิตเกษตรกรนะคะ อ่าก็อย่างนี้แหละค่ะ เราทำมาอย่างนี้ตั้งแต่พ่อแต่แม่เรานะคะเราเป็นเกษตรกรนะคะ เราก็ได้ทำ แบบนี้ ตลอดนะคะไม่มีวันหยุดนะคะ ทำทุกวันนะคะ นี่ค่ะก็ โอ้โหนี่ การ อ่า กรีดยางนะคะ ดูสิคะวิธีการลงเอาลงจากเขาไปก็ลำบากมากนะคะ ค่ะแต่ถ้าเราได้หลายกระสอบเราก็จ้างรถ ถ้าเราได้ อ่าแปดกระสอบรอบหน้าเราต้องเร่งให้ได้แปดกระสอบเราถึงจะจ้างรถมันจะคุ้ม รถเขาก็เอาเป็นรอบนะคะถ้าเราได้น้อยมันก็ไม่คุ้ม อ่าเราได้เยอะมันจะคุ้มเขาจะเอาเป็นรอบรอบละ รอบละหกร้อยเจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทนะคะ บางทีก็เจ็ดร้อยแปดร้อยบาทนะคะ เราจะได้จ้างเขาเอาลงไปนะคะ ค่ะก็เราก็ต้องกรีดให้ได้นะคะถ้าเรายางเราไม่ครบเราก็รอจนกว่ายางเราจะได้หลายกระสอบอย่างน้อยๆต้องให้ได้สิบกระสอบนะคะมันถึงจะคุ้มค่าจ้างรถเนาะ ครับเสร็จหรือยังเชฟทน โอ้เชฟทนทำ ย่างไส้หมูเสร็จแล้วนะคะเราไปดูกันค่ะน่ากินขนาดไหน นี่ก็คือวิธีการ ฝนมีดนะคะฝนมีดกรีดยางนะคะ ฝนมีดกรีดยาง พอกรีดเสร็จแล้วต้องฝนทุกรอบนะคะ เพื่อ
กินที่เรียกกินเทิงที่บอก
อ้าวกินเทิงพูดแล้ว โอ้นี่เสร็จแล้วโอ้ตัวนี้มีใส่พริก ผสมพริกโอ้ตัวนี้โดดๆใช้จ้ำ มา เรามากินกัน
ได้เหลียวเบิ่งกัน
ต้มไส้หมู เราต้มเอาเราย่างมันไม่ทันมันเชื้อช้าเนาะมันเสียเวลาอ๋อดิ อ่ะติบข้าวอยู่ห้อยอยู่เนาะ อ้าว ติบข้าวมา นี่เรามากินข้าวอยู่ที่เถียง กินกับอะไรก็แซ่บแล้วเพราะว่าอยู่ที่เถียงเนาะ ค่ะตอนนี้มันก็หิวข้าวแล้วนะคะ มามามันจะบ่ายจะเที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้วเต้
เมื่อเช้านี้กินข้าวไม่ได้กินข้าวเลยกินแต่ก๋วยจั๊บ
ไป ให้ได้กินเส้น
อ่าพาเดินกินเส้นมันก็เลยหิวเร็ว
มาสวนกัน
อ่าช้อนใหญ่บ่นี้นะอ่าสูตรเบิ่งดู ชิมเบิ่งดู ป้า
โอ้ยแซ่บ
โอ้แซ่บว่าสั้น โอ้ย นี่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 โอ้ยแซ่บแซ่บ อ้าว สีจางๆใส่น้ำปลาราดเข้าไป อ๋อ
เอาไปเตะ
โอ้เอาเลยเอาเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลงมือกันนะคะ อืม โอ้ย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 สุดยอดอือเชฟทน
สุดยอดสุดยอด
เชฟทนตอนนี้มาทำทั้งเชฟทั้งเก็บยางทั้งหาเห็ดรับทุกงานเลยโอ้โหสุดยอดหาเห็ดก็เก่งวันนี้มาเก็บยางไม่ได้ไปหาเห็ดเห็ดก็มันน้อยแล้วเลยมาเก็บยางนะคะ
ทั้งเชฟ ทั้งหา
โอเคแซ่บแล้วแซ่บแล้ว เห็นบ่เป็นตาแซ่บแท้ มาค่ะมากินข้าวที่เถียงสวนยางด้วยกันนะคะ อ่าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณที่ช่วยดูคลิปให้ค่ะสวัสดีค่ะ